รอบบิลนี้นะครับ ถูกหักกันเยอะมาก เนื่องจากอะไรไม่มีใครรู้ บอกได้เลยนะครับ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ได้ ว่าทำไมมันถึงหักเยอะเหลือเกิน ของผมนะครับ โดนหักเป็นร้อย ไปเช็คในอีเมล ไปเช็คในการสร้างรายได้ ไม่บอกเลยว่าหักตรงไหนอะไรยังไง เป็นร้อยเลยนะครับ ของผมเป็นร้อยเลย หลายๆท่านนะครับ ก็คงจะโดนเหมือนกันแหละ ผมคิดว่าคงโดนเหมือนกัน <laughs> นะครับ คือรอบบิลนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการหัก แต่ผมคิดว่านะครับ คือรอให้ถึงวันที่ สิบ สิบเอ็ด ซะก่อน ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ระบบของ Facebook เนี่ย เวลาเขาจะตัดยอดหรือเรื่องประมวลผลเนี่ย คือนู่นแหละครับ วันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด เขาจะประมวลผล แต่รอบนี้รู้สึกว่านะครับ วันที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า เนี่ยเริ่มประมวลผล และก็ขึ้นในระบบว่านะครับ ยอดที่จะพึงได้ของเดือน กรกฎาเนี่ยนะครับ คุณได้เท่าใด ซึ่งมันผิดสังเกต เอาอย่างนี้เนาะ ให้เรารอกันไปเสียก่อนนะครับ มันอาจจะประมวลผลผิดพลาด หรือมันจะอาจจะเปลี่ยนตัวเลขให้เราใหม่ นะครับ ซึ่งถ้ามันมีการหักเกิดขึ้นนี่ มันจะต้องมีตัวชี้แจงในอีเมลเนี่ยนะครับ ที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยคือ คุณหักผมเนี่ยเนื่องจากอะไร ภาษีเหรอ ค่าใช้จ่าย Google เหรอ ค่าใช้จ่าย Apple เหรอ หรืออื่นๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ การจ่ายรายได้ของ Facebook เนี่ย มันคิดในส่วนของคนที่ใช้นะครับ Apple มันก็หักนะ แต่ก่อนหักจริงๆครับ หักจริงๆ กี่เหรียญกี่เหรียญระบุได้เลยนะครับ ค่าธรรมเนียม Google เขาก็จะหักทันทีเลย อันนี้คือครั้งแรกนะครับ สองสาม เดือนแรกที่ผมสร้างรายได้นะครับ ถูกหักจริงๆตรงนี้นะครับ แต่เขามีรายการชี้แจงมาว่าเขาหักอะไร แต่รอบนี้นะครับ ไม่ชี้แจงเลยนะครับ ผมโดนไปเป็นร้อยกว่าเหรียญ และไม่สามารถหาสาเหตุได้เลยว่า คือทำไมถึงหัก <laughs> ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ดูปกติแล้วเนี่ยคือมันยังไม่ขึ้นมานะไอตัวไอธุรกรรมหรือภาพรวมของรายได้เนี่ยมันจะไปขึ้นโน่นครับคิวปกติของมันคือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง โน่นมันถึงจะจัดตัดยอดให้เราและประมวลผลให้เรา แต่รอบนี้มันผิดสังเกตคือมันขึ้นไวเหลือเกิน รอนะครับ ตอนนี้ก็คือมีหน้าที่รออย่างเดียว ถ้าสมมุติว่ารอแล้วมันยังหักเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงถูกหักเยอะนะครับ เราก็ ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันนอกเหนือการ control นอกเหนือการควบคุมของเราทำได้อย่างเดียวคือทำใจ <laughs> นะครับบอกก่อนนะครับมีหลายๆท่านทักมาถามนะครับจะแก้ไขอย่างไรไม่มีใครสามารถแก้ไขให้ท่านได้นะครับไม่มีกูรูท่านไหนไม่มีเพจไหนทักมาหาท่านว่าสามารถแก้ไขได้สามารถกู้เงินคืนได้ไม่มีครับไม่มีมีอยู่วิธีการเดียวที่จะสอบถามได้นะครับสำหรับท่านที่สมัครเมตานะครับให้ท่านเข้าไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของเมตาหรือท่านใดนะครับที่ไม่ได้สมัครนะครับมันก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือเมตาอยู่นะครับแล้วมันจะมีคำถามในนั้นว่าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับบัญชีใช่ไหมท่านก็กดเข้าไปที่ตรงบัญชีรายได้และก็กรอกข้อมูลเข้าไป นะครับว่าทำไมเงินฉันจะถูกหักนะครับผมก็จะทำเหมือนกันแหละครับว่าทำไมมันถูกหักแต่ผมยังไม่ทำตอนนี้ผมจะรอดูซะก่อนว่ารอไปดูอีกสักวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดเนี่ยคือมันมันยังจะเป็นยอดเดิมไหมนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้ามันยังเป็นยอดเดิมก็จะทักไปถามเขาว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรทำไมคุณไม่มี รายการให้ฉันบอกว่าฉันฉันหักคุณเนี่ยด้วยอะไรภาษีเหรอนะครับ Google เหรอนะครับหรือ Apple หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะหักนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยมันหักหักจริงๆนะครับแต่ตอนนี้พักหลังๆมาคือมันไม่หักมันเพิ่งมาเป็นรอบนี้แหละฉะนั้นนะครับใจเย็นๆก่อนนะครับไม่มีท่านไหนที่สามารถแก้ให้ได้เพราะมันนอกเหนือการ control นอกเหนือการควบคุมของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับ